นู่นนู่นนู่น โบกมือโบกมือ โบกมือโบกมือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ และวันนี้นะครับเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้เรื่องราวของการทำการเกษตรนะครับและการประมงนะครับ วันนี้ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ นี่ก็คือแพปลานะครับที่อยู่ริมน้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นครับ ไกลๆนู่นนะครับ อันนี้สปป.ลาวนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับวิวสวยๆเลยครับ สะพานนะครับสะพานมุกดาหารที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับผมนัดกับทางพ่อกูลไว้นะครับ ว่าจะมาถ่ายนะครับ เรื่องราวของการเลี้ยงปลานิลนะครับ อยู่กับกระชังที่อยู่ริมลำโขงนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอพ่อกูลกันครับ ด้านหลังครับผมไป โอ้ปลา พ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อแนะนำตัวหน่อยครับ พ่อชื่ออะไรครับ
คุณพ่อกูล
พ่อกูลใช่ไหมครับ
ทุ่มคำแก้ว เกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลน้ำโขง
อันนี้คือริมน้ำโขง
ในน้ำโขงเลยนี่
อยู่บ้านอะไรครับพ่อเนี่ยอยู่ที่นี่
อยู่ชุมชนนาโปใหญ่
นาบัวใหญ่
นาโป
นาโปใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่
ตำบลอะไรครับพ่อ
ตำบลมุกดาหาร
ตำบลมุกดาหาร
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้อยู่กับพ่อคูณใช่ไหมครับ
กูล
พ่อกูล
กออุลอกูล
พ่อกูลเลี้ยงปลานิลเนี่ยมากี่ปีแล้วครับพ่อ
เลี้ยงมาปี36
36
36
โอ้ก็หลายปีเกือบเท่าไหร่นะครับ
36 โอ้ 36 20 กว่าปี30 กว่าแล้ว
20 กับ30กว่าปีแล้ว
สามนี้ถ้าปี30ประมาณ32 33 ปีบ่ได้บ่
33 โอ้ประมาณนี้โดยเฉลี่ยนะครับ
นี่6 นอกกับ30เนาะ
เลี้ยงปลานิลพ่อเลี้ยงมาเองไหมหรือว่า จ้างเขาเลี้ยงบ้างครับหรือว่าเลี้ยงเองหมดเลยเลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง เลี้ยงเองเลี้ยงกับลูกชาย
พาชมได้ไหมครับพ่อว่าปลานิลมีอายุกี่เดือนบ้างนะครับ
ตัวนี้ ประมาณ5 เดือนจับขายแล้ว
5 เดือนนี่นะมาดูครับปลานิล
เริ่มจำหน่ายแล้วนี่
เริ่มจำหน่ายได้แล้ว เริ่มแรกเราเอาลงเนี่ยครับกระชังเนี่ยประมาณกี่ตัวพ่อ
พันตัว
1,000 ตัว
พันตัวกระชังละพันตัวพันตัวหมด
นี่นะที่ความกว้างประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
3 เมตร
3 คูณ 3 เมตร
3 คูณ 3ลึกเมตร 50
นี่ครับ
แต่ก็มันมีตายบ้างแหละมันไม่เหลือบทหรอกพันตัวนะ
โอ้ มีปัญหาบ้าง
มีปัญหามันต้องตายอยู่แล้วปลานะก็ธรรมดานะมันตายแล้วนะบางทีอาจจะลงกระชังละพันอาจจะละ800 900อย่างนี้นะแล้วแต่ภูมิอากาศ
ครับ
ถ้าหน้าร้อนนี่มันจะอันตราย ถ้าหน้าหนาวนี่มันเขาไม่ค่อยตายเหมือนกับคนเราเนี่ยแหละ
บรรยากาศ หน้าร้อน ห น้าหนาวตายไหม
ไม่ค่อยตาย
ไม่ค่อยตายแต่ว่าหน้าร้อนเนี่ยมีบ้าง
มีบ้าง
อากาศมันร้อนนะครับ
เหมือนเรานี่แหละร้อนยังอยู่ไม่ได้เหมือนปลาอยู่ในน้ำยังมีอาการเนาะ
3 คูณ 3 เมตร ลึกกี่เมตรนะพ่อ
เมตร 50
เมตร 50
อันนี้ปลา1 เดือนนี่
อันนี้ระยะ1 เดือนเดี๋ยวมาดูปลา
ก็ลงเท่ากันนี่แหละ
1 เดือนครับ
สั่งละพันบท
นี่ 1 เดือนนะครับ
อันนี้ก็ประมาณ4 เดือนนะนี่จะขายประมาณนี้
4 เดือน
นี่ตัวนี้
นี่ครับ
ขายตัวนั้นบดขายตัวนี้
ฝั่งนู้นปลา4 เดือน4 เดือนนี่ประมาณสักกี่โลอะครับพ่อโดยเฉลี่ยกี่ขีดกี่โลฮะ
มันจะอยู่ประมาณ8-9 ขีด
8-9 ขีด
เฉลี่ยว่า7-5 โลพูดง่าย7 ขีดขึ้น5 โลขายได้แล้ว เพราะว่าเป็นปลาตลาดถ้าโตมันก็มันมีบางท้องที่จับ
7 ขีดโดยประมาณเฉลี่ยแล้วพ่อค้าที่เขามารับซื้อเนี่ยเขาเอาไป ขายเนี่ยครับเขาต้องกี่โลหรือว่าต้องกี่ขีดครับ เขาถึงจะรับซื้อของเรา
รุ่นนี้นี่ ผ่านได้นี่
อันนี้ผ่านไหม7 ขีดเนี่ย
ตัวเล็กก็7 ขึ้น
7 ขีด
7ขึ้น
โอ
หาโล้โลขีดโล2โอเคผ่านแล้วอย่างนั้นผ่านแล้วนะ
เต็มที่ที่พ่อเคยขายประมาณกี่โลกี่ขีดครับที่ขายให้พ่อค้าเขาที่เขามารับแบบตัวใหญ่ๆสุดๆอะ
โอ้ช่วงที่มันมีปัญหาโล7โล8ก็มีนะปีที่แล้ว
โล7 ขีดโล8 ขีดเนี่ยนะ
อ้าว ประมาณปี62 63 บ่หรือ62 ปีนั้นมัน้
ปี 62 โอ
ก่อนโควิดจะเข้า
ประมาณปี 62 โดยเฉลี่ย
มันขายไม่ได้ขายในราคาโลละ45 บาท
โอ้
ขายไปนู่นนครปฐม อำเภอบางเลน
นครปฐมภาคกลาง
เขามาจับเอา วันละ1,000ก็วันตัน5ตัน6
เอารถกระบะมาใช่ไหมครับพ่อวิ่ง
เขาก็เป็นเขาจะใส่อะไรใส่คอกเป็นคอกนะมีผ้าใบแล้วก็ปิดมิดชิด
ไปรถคอกมา โอ
ขึ้นป้ระมาณขึ้นเสร็จก็มัน11 โมงเที่ยงเขาก็กลับถึงที่จำหน่ายก็ประมาณ6
ครับ
ทุ่มที่ 1บางเลนนครปฐมมันวิ่งไกลอยู่นะเขาวิ่งนะ
เกือบ ทั้งคืนแล้วมั้งครับถ้าจะถึงนะ
ตั้งหัว ยังขึ้นเสร็จบ้านอยู่นี่ต้องออกประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงแล้วออกแล้ว
โอ้
กว่าจะถึงประมาณ 5-6 ทุ่มพอดีลงตลาดก็บอก
ครับ
ตอนนั้นปลามันขายไม่ได้มันตัวใหญ่ ตอนนั้นก่อนโควิดจะเข้านะ ปัญหาขึ้นมาแล้ว อันนั้นก็รุ่น ไล่เลี่ยตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้
พ่อมีการจัดการยังไงครับว่าเอาปลาแต่ละรุ่นเลี้ยงกันยังไง แยกกระชังเป็นล็อกใช่ไหมครับ
ของพ่อแบ่งเป็นล็อก ล็อกละ12 12
เริ่มจากล็อกไหนครับพ่อเดี๋ยวพาไปชมหน่อยครับ
นู่นล็อกแรก
เดี๋ยวพ่อพาไปชมหน่อยครับตรงไหน
อันนี้ล็อกที่สองนี่
มีล็อกสอง
นี่ครึ่งนี่จากนี้ไปนี่12กระชังนี่ เห็นมันจะเป็นล็อกนี่12อันนี้ก็12 12อันนั้นก็12
อ๋อ
12มันจะเป็นมันมี60 กระชัง
นี่ครับมาฝั่งนี้ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
12 12อันนี้ล็อกที่สองนี่จะออกล็อกที่สามนู่น อยู่ฝั่งโน้น
ล็อกที่3นี่ประมาณกี่โลที่พ่อทำไว้
โอ้ยจะไม่ถึงปลาเพิ่งลงได้แค่เดือนกว่า2
อ๋อ
เดือน
จาก1-2มาเนี่ยก็คือปลาที่เริ่มแบบว่าประมาณสัก 2-3 ขีดอะไรเงี้ยครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ปลาประมาณนี้นี่ตัวไม่ใหญ่ มันต้องลงมันต้องดูว่าเราลงทีๆกันไม่ได้ กว่าจะเวลาจำหน่ายนี่ไง
ไหนครับนี่นะโอ้ นี่ครับท่านผู้ชมมาฝั่งนี้
อันนี้ล็อตที่สามนี่
รถที่3
อันตัวเล็กอันล็อตที่สี่นะ
อันนี้โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ
ประมาณ
ถึง5 ขีดไหมพ่อเนี่ย
3-4 ขีดนี่ไม่ถึง
3-4 ขีดตัวเล็กๆครับ
โอ้ยปลาเพิ่งในเดือนก่อนยังไม่ได้เร่งอาหารมันปล่อยไปเรื่อยๆนะเพราะว่าต้องจำหน่ายตรงนั้นออกก่อน รถเดียวกันนี่บทนี้อันนี้มันรุ่นเดียวกันมีสี่รุ่น
เริ่มต้นจากฝั่งนี้ นะครับประมาณ5 ขีดเนาะโดยเฉลี่ย4 ขีด5 ขีด
ตัวแรกนะรุ่นหนึ่งอันนี้รุ่นสองที่ดูอันนี้รุ่นสามรุ่นสี่นะรุ่นเล็กๆนะมีสี่รุ่น อันนี้เดือนประมาณเดือน2 เดือนเดือนกว่าๆกับ2 เดือนแล้ว อันนี้จับก็มาหลังสงกรานต์นน
นี่ครับมาดูฝั่งนี้ครับ เยอะมากเหมือนเขาหิวอาหารนะเนี่ยพ่อ
ฮะ
อันนี้ให้อาหารเขายังครับ
ยังมันหิวเลยนี่
โอ้
ให้ค่ำยิ่งกินดี
ให้ช่วงประมาณกี่โมงอะครับอาหารถ้าเริ่มตั้งแต่เช้ามา
ธรรมดาก็7 โมงแล้วมัน
7 โมง
แล้วแต่คนจะให้บางคนก็6 โมงเช้า6 โมงครึ่งบางคนก็7 โมง
เริ่มให้7 โมงเช้า
ของพ่อจะมา7 โมงขึ้น7 โมงกว่าๆไม่เกิน8 โมง
อันนี้เรียกว่าเป็นกระชังหรือหลุมเนาะ
เป็นหลุม
หนึ่งหลุมเนี่ยให้อาหารอยู่ประมาณสักกี่โลอะพ่อต่อมื้อเขาอะครับ
ช่วงนี้ประมาณ8 กิโล
8 กิโล
7-8 โล
โยนลงไปในหลุมเนี่ยนะ
นี่เรามันจะมีไอ้กระป๋องเหลืองๆนะ ตัก
อ๋อ
อันละกระปุก
มีถ้วยตวง
ถ้วยตวงโลโลโลเลยเรายายนี่
8 กิโล
แพนี้ประมาณ12 กระสอบต่อวันเนี่ย
โอ้โห เยอะอยู่นะครับพ่อเนี่ย
มาวันหนึ่งก็ประมาณ2 แพก็ประมาณ30 กว่าลูก
30 กว่าลูกโดยเฉลี่ยแล้ว
32 ลูก
ถึงตันไหมพ่อ
32 ลูกลูกหนึ่งก็20 กิโล
20 กว่าโล
32 ลูก 10 ลูกก็200ประมาณ600 700 โล600 กว่าโล
600 700 กว่าโล ต่อวัน
ต่อวัน
อันนี้คือต่อวันโอ้โหแล้วลูกกี่บาทเนี่ยพ่ออาหารเนี่ย
400 เกือบ500แล้ว
ลูกหนึ่งนะ20 กิโลเนี่ยนะโอ้โห
เฉลี่ย500ก็คิดดู 3 5 หมื่นวันละ 15,000แล้วไม่
แสดงว่าแพงพอสมควร
มันก็เป็นช่วงถ้าปลาเล็กมันก็ไม่เปลืองช่วงนี้ปลาเรามันใหญ่ก็กินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
เอาแล้วบอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่า4 ขีด 5 ขีดนี่8 โลแล้วขยับอีกถ้าเป็น8 ขีดอะ
นะ
ถ้า8 ขีด
อันนี้กิน5 สอบ
อันนี้กี่โลครับ
5 สอบ
5 กระสอบเนี่ยนะ
5 กระสอบวันหนึ่งก็10 กระสอบ มันจะเป็นรุ่นมันอยู่รุ่นนี้กิน10กิน รุ่นนี้กิน12 สอบรุ่นนี้กิน5รุ่นกำบลกิน4
โอ้
นี่เนี่ย มันพอจับได้นี่
อันนี้ก็คือรุ่นที่แบบว่าพร้อมที่จะจับแล้วพ่อค้าพร้อมที่จะมารับแล้ว
ใช่ มาแล้ว มันก็ไปเรื่อยๆตามคิว
นี่ครับ
ลูกชายกำลังมานี่
อันนี้ก็คือเริ่มหย่อนอาหารมาแล้วครับเห็นไหมโอ้เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่มาถึงแล้วครับ อาหารมาแล้ว นู่นนะครับ หย่อนมาจากข้างบนนะครับเห็นไหมฮะ ริมถนนเลยครับฝั่งนู้นนะครับ เสร็จปุ๊บ ปอกูลก็จะรับอาหารนะครับเพื่อจะ เอามาให้ป่านะครับไปแล้วชักลอกขึ้นไปแล้วครับ นู่น
แต่มันถ้าเลี้ยงใหม่ๆมันก็ไม่เปลือง คือว่าปลามันอายุมากก็กินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
มันก็เหมือนกับเรานี่แหละเด็กๆกินนิดเดียวใช่ไหมถ้าโตขึ้นเยอะ
อ๋อ จาก8 โลเป็น10 โลเป็น15 โลว่ากันไป ต่อวันนะครับ
เราก็สังเกตว่าอาจกินไปได้15 วันอาจจะเพิ่มขึ้นนะนี่
ครับ
แต่ว่ากิน ปลาเล็กนี่เดี๋ยวนี้กินสอบเดียวนี่
ครับ
อีกเสียวันกินเป็น2แล้วมันหิวแล้ว
นี่ครับ ผมพาดูอีกรอบนึงนะครับมาแล้ว มาแล้วครับ
แล้วก็ดูพฤติกรรมมันนั่นแหละว่ามันกิน6 7เกือบเดือนก็อาจจะเพิ่มนิดหน่อย
ครับ
ดูอาการของปลา
นี่ฮะ
ใช่เผื่อจะเลิกงานมา
30กว่าปีนะครับ ในการเลี้ยงปลาริมน้ำโขง
โอ้แต่ก่อนนี่มันได้เป็นเขื่อนได้นี่ ป่าดงเด็บแถวนี้นะ
อืม
จวนผู้ว่ายังไม่มีได้นี่ แต่ก่อนเป็นดงแถวนี้นะ
ป่าทั้งนั้นเลยใช่ไหมพ่อ
โอ้ยังไม่มีเขื่อนเลยนี่
ยังไม่มีถนนใช่ไหม
ไม่มี
<laughs>
แถวนี้มืดตึ๊บเลย จะไปเส้นเนี่ยสะพานไม่มีแล้วมีแต่ ต้นอะไรต้นไหนอะไร
เออ
ต้นฝรั่งฝรั่งเยอะ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับชมบรรยากาศไปด้วยนะครับนู่นครับ
ดูคนตกเบ็ดนะเสื้อก็ไม่ใส่ คนสวยสุดด้วยนะ
<laughs> โบกมือหน่อยครับพี่โบกมือหน่อย
เออเล่หน่อยเว้ย โบกมือเข้ากล้องหน่อย
<laughs> นู่นครับสะพานครับ
หามแบกไม้ลงมาเนี่ยก็เล็กมาขาด
นะครับสะพานมุกดาหารนะครับจะอยู่นู่นนะครับไกลๆนะครับ
มันก็ เลี้ยงไม่ได้มันก็ธรรมดาแหละมันรู้ว่า
ก็ถือว่าอาชีพนี้ก็ได้พอเลี้ยงได้อยู่เนาะเลี้ยงตัวเองได้อยู่นะครับก็เป็นอาชีพนะครับก็
โอเคอยู่นะ โอเคอยู่
ให้กำลังใจทุกคนนะครับในเรื่องของการเลี้ยงปลา
ก็โอเคอยู่
นะครับ
พออยู่ได้
เอาแล้วพวกถังพวกอะไรเนี่ยพ่อต้องเปลี่ยนบ่อยๆไหมครับหรือว่าเขามีอายุการใช้งานประมาณสักกี่ปีอะครับพ่อ
อายุ แล้วแต่ ถ้ามันไม่แตกไม่กรอบก็ใช้ไปเรื่อยๆตัวสีนะสีดำสีนะ
โอ้ นี่ครับ
อันนี้โฟมนี่
อ๋อใช้โฟมก็มี
ใช้โฟม ขัด ยำใสๆนั่งแล้ว
มีโฟมด้วยนะครับ นะครับก็ถึงท้ายรายการแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนะครับกับทางพ่อกูลต้องลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณนะครับทางพ่อกูลเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้มาถ่ายวิดีโอวันนี้นะครับ ไปเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
พบกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบายคลิปหน้า